วิธีเดินทางมาโรงเรียนสตรีศรีสุริโยทัยโดยรถไฟฟ้าและรถเมล์ การเดินทางโดยรถไฟฟ้านะคะ เราจะขึ้นรถไฟฟ้าสายสีลม สถานีสยาม แล้วก็จะไปลงสถานีสะพานตากสินกันค่ะ โดยค่าบัตรโดยสารเนี่ยนะคะ ก็จะราคา สี่สิบ บาทต่อหนึ่งท่าน ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเดินไปตามทางเดิน มองหาป้ายที่เขียนว่าบางหว้าสยามนะคะ แล้วก็ยืนรอรถไฟฟ้าได้เลย ขึ้นรถไฟฟ้ากันมาแล้วนะคะ การเดินทางเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที และระหว่างทางเนี่ยนะคะ เราก็จะผ่านสถานีรถไฟฟ้า หก สถานีด้วยกันค่ะ นั่นก็คือสถานีราชดำริ สถานีศาลาแดง สถานีช่องนนทรี สถานีเซนหลุย และก็สถานีสุรศักดิ์ค่ะ ซึ่งเรานะคะก็จะลงสถานีต่อไปนั่นเองค่ะ นั่นก็คือสถานีสะพานตากสิน เมื่อมาถึงสถานีสะพานตากสินกันแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยเดินมาฝั่งป้ายทางออก สาม สี่ นะคะ ทำการคืนบัตรให้เรียบร้อย แล้วก็เดินลงบันไดฝั่งทางออก สาม ได้เลยค่ะ พอเดินลงบันไดมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเดินตรงไปเรื่อยๆ จะผ่านศาลเจ้าแม่พรหมเมธนะคะ แล้วก็ตรงไปอีกเนี่ยก็จะเป็นวัดยานาวาค่ะ ซึ่งวัดยานาวาเนี่ยนะคะ เป็นวัดที่เรียกได้ว่าอยู่ใกล้โรงเรียนเรามากๆวัดหนึ่งเลยนะคะ โดยเพื่อนๆเนี่ยก็จะสามารถมาชมเรือสำเภาไหว้พระ หรือว่าทำบุญให้อาหารปลากันได้ค่ะ พอเราผ่านวัดยานาวามาแล้วนะคะ ให้เราเดินตรงไปอีกก็จะเห็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ แล้วก็จะมีทางม้าลาย ให้เราเดินไปกดสัญญาณไฟแล้วก็ข้ามถนนได้เลยค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นการเดินทางโดยรถเมล์ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราสามารถเดินทางได้หลายสายมากเลยนะคะ ที่จะไปโรงเรียนเราไม่ว่าจะเป็นสาย หนึ่ง สิบห้า สิบเจ็ด สามสิบห้า เจ็ดสิบห้า ห้าศูนย์สี่ และ ห้าสี่เจ็ด ค่ะ แต่ในวันนี้เราต้องเลือกขึ้นสายหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเราเริ่มต้นจากเยาวราชนั่นเองค่ะ หน้าคลิปวิดีโอตอนนี้จะเป็นพระบรมมหาราชวัง ฝั่งตรงข้ามคือสวนสราญรมย์ค่ะ และนี่คือราชวังสราญรมย์อยู่ติดกับสวนสราญรมย์ค่ะ ถัดมาเป็นกระทรวงกลาโหมอยู่ติดกับศาลหลักเมืองฝั่งตรงข้ามเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือศาลฎีกาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสนามหลวง ซึ่งรถเมล์จะเลี้ยวไปทางซ้ายของสนามหลวง ผ่านทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ถือเป็นจุดสิ้นสุดสายรถเมล์ค่ะ และรถเมล์กำลังเริ่มต้นใหม่ไปยังโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะ และนี่นะคะคือ Golden Place ค่ะ ด้านหลังของ Golden Place จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา เราสามารถขึ้นท่าเรือตรงนี้ได้สองท่าค่ะ คือท่ามหาราชและท่าช้างค่ะ ตอนนี้รถเมล์กำลังมุ่งหน้าไปยังทางบางรักค่ะ โดยผ่านทางโรงเรียนอัสสัมชัญบางรักค่ะ ถัดมาจากโรงเรียนอัสสัมชัญบางรักเล็กน้อย ก็จะเป็นห้างที่นักเรียนโรงเรียนเราไปได้บ่อยมากเลยค่ะ ก็เป็นเพราะว่าห้างนี้อยู่ใกล้โรงเรียนเราที่สุดแล้วค่ะ คือโรบินสันบางรักค่ะ ถึงแล้วนะคะ ป้ายที่เราต้องลง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพพระนครใต้ค่ะ เดินตรงไปเล็กน้อยจะเห็นธนาคารออมสิน จากนั้นเลี้ยวไปทางซ้ายค่ะ ร้านสะดวกซื้อหลักๆของซอยโรงเรียนเรานะคะ ก็จะมีมินิบิ๊กซีและเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ ถึงแล้วนะคะ ปลายทางของเรา โรงเรียนสตรีศรีสุริโยทัยค่ะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของโรงเรียนเรานะคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปพระพุทธสัมพันีศรีสุริโยทัยค่ะ และพระสุริโยทัยราชนุสาวรีย์ค่ะ โรงเรียนสตรีศรีสุริโยทัย ตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่ง ซอยเจริญกรุง ห้าสิบเจ็ด ถนนเจริญกรุง แขวงยานนาวา เขตสาทร กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์ โรงเรียนสตรีศรีสุริโยทัย เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้สู่มาตรฐานสากล พัฒนาศักยภาพผู้เรียนสู่ความเป็นพลโลก บนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง รักความเป็นไทย รู้เท่าทันวิทยาการ กอบความดีงาม สมเกียรติศักดิ์แห่งพระนามสมเด็จพระสุริโยทัย